And see what comes my way, and I'm always lost.
เอ๊ะสวัสดีครับเพื่อนๆ นี่นี่นี่ ดูดูติมดูติมมาถึงครับมาถึง อ้อนก่อนเลยอ้อนก่อนเลยติมอ้อนก่อนเลย นี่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 นั่งรออะไรกันเอ่ยนั่งรออะไรกันเอ่ยครับดูตังอยู่โน่นครับ อืม เออดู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 ตังไม่ไหวแล้วตังไม่ไหวแล้ว นี่นี่ครับนั่งรออยู่นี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 ่ นั่งรอกันอยู่นั่งรอกันอยู่ น้อยรออะไรลูกฮะ รออะไรครับบอกพ่อดิ ฮะรออะไร ตารออะไรลูกฮะ ตารออะไรครับอ๋อ พี่ดำรออะไรครับผม บอกพี่ดำรอปลาทูแม่ครับพ่อเออดำรอปลาทูแม่ตารออะไรลูกหืม ตารอกินอาหารพ่อตารอกินอาหารอยู่หิวข้าวหิวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลย เออ นี่ตาสีขวาเริ่มเข้มแล้วนะน้องลาต้าเราเนี่ย
มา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 
นี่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  กำลังกินเลยกำลังกินเลยโอ้ตังทำไมลูกอือ พ่ออย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งชั่วโมงนี้ของชั่วโมงตัง ไม่เล่นไม่อะไรทั้งสิ้นขอพักผ่อนกินก่อนครับนี่ กำลังกินอยู่กำลังกินอยู่ นี่ตาตา อ่ะพี่ดำรอเดี๋ยวแม่เก็บปลาทูให้ครับ นี่ โอ้โห นี่ หนึ่งหนุ่มสองสาวเรียงคิว <laughs> เรียงคิวครับเรียงคิวกินกันโอ้โห ดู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  น่ารักน่ารักนั่นแหละกลับมาถึงครับนี่ กำลังกินกันอยู่เลยพี่อ้วน คุณชายติมเรา น้องน้อยครับผม ของพี่ดำกินปลาทูครับพี่ดำกำลังกินปลาทูเดี๋ยวพี่ดำต้องกินเงียบๆเดี๋ยวแม่เก็บปลาทูให้อยู่ นี่ โนโนโนพี่ดำมองแล้วพี่ดำมองแล้วเฮ้ยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ของคุณน่ะคุณไอ้นี่นี่ของพี่ดำเขาพี่ดำเขาไม่กินให้นี่ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย กินของคุณนี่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  นี่นี่
เมื่อเช้ากินแล้วนะปลาทู
นี่นี่นี่อ่าอ่าอ่า นี่นี่นี่ ไม่ต้องเลยกินของคุณเนี่ยกินของคุณเนี่ย ไม่ยอมไม่ยอมได้กินปลาทูของพี่ดำลูกของพี่ดำนู่นพี่ดำไปนั่งรอแล้วครับผมเห็นนะ พี่ดำไปนั่งรอที่ประตูแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งต้องปิดประตูไม่งั้นพี่ดำไม่ได้กินหรอก นี่ นี่ งั้นพี่ดำไม่ได้กินหรอกครับผม แต่ละคนไม่ยอมจะกินด้วยของพี่ดำอ่ะอืมตาอร่อยไหม ตาอร่อยไหม ตาอร่อยตาอร่อยตังตามแล้วตังตังจับจับ จับปิด ปิดอ่าของพี่ดำต้องกินข้างในครับผม นี่นี่ก็ยังกินกันอยู่เลยนี่ครับผม นี่ วงกว้างอร่อยกันใหญ่เลยครับผม โนต้าอยู่โน่ครับขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมขอบคุณมากๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ